Hi. Hello. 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 Hello, hello, Kiki. Hello, hello, V, V. Hey, V, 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 V. Hello, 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 hello. Hi. Hi. How are you? <laughs> 你好吗？嗯，你们好吗？嗯，เป็นสบายดีไหมอืม เกมมาอ้วนหาผู้หาเมา เมาหาผู้หา เกมมาอ้วนหาผู้หา หาผู้หาได้ <laughs> ไปแล้วมาหน่อยแล้วไปแล้วไปไปไปแล้ว เฮ้ย อืม เหมียวเหมียวหาผู้หาเหมียวเหมียวหาผู้หาเหมียวหาผู้หาได้ฮะหาผู้หาได้ หาผู้หาได้หาผู้หาได้ หาผู้หาได้
嗯，可以。
雪白雪白，然后等一下。
嗯，可以。
雪白雪白，然后等一下。
เจ้ายังไงดีเนาะชีวิตนี่เนาะ คิดคิด ขอดังด้วยได้ไหม ขอดังด้วยได้ไหม มองฟ้ามองดินมองหาอะไร ก็มีแต่ความว่างเปล่า ชีวิตเราเกิดมาอาภัพเหลือทน ไอ้ถุงเงินหรือถุงไอ้ถุงทองนี่หว่าเห็นหน้าแม่ก็จำได้แล้ว ไอ้ถุงเงินนั่นทื่อๆไอ้ถุงทองทำอะไรอ่ะ อ้ายลงมาแล้ว ไม่รู้นอนยังไงวะหัวอยู่ไหนหางอยู่ไหน เหมียว นอนยังไงล่ะลูกหัวอยู่ไหนหางอยู่ไหน ไอ้นอนขนาดนอนก็ยังงอนอีก <laughs> ขนาดท่านอนนางยังงอนอีกงอนงอนงอนชอบงอน <laughs> ชอบงอนชอบขี้น้อยใจ <laughs> ชอบอิจฉาตาร้อนนะตัวนี้